มันเหมือนเป็นละครพล็อตเดิมที่แค่เปลี่ยนตัวแสดง แต่พอเห็นรายการในวันนี้ก็เลย <laughs> รู้สึกว่าแบบ อืม คนเราเนี่ยมันไม่เปลี่ยนการกระทำนะคะ คือ คือคนอ่ะเคยทำแบบไหนก็เป็นแบบนั้นนะคะ แค่เปลี่ยนผู้ถูกกระทำเท่านั้นเอง แต่เหตุการณ์ในวันนั้นเนี่ยที่คุณหมอเนี่ยสี่คน left group พร้อมกัน มันไม่มีการแจ้งเตือนใดๆ หรือไม่ได้มีสัญญาณ เอ๊ะใดๆเรียกว่าแบบ หมอว่ามันเป็นประสบการณ์ที่แบบเลวร้ายสุดๆ สวัสดีค่ะ หมอกวางวลีรัตน์นะคะ จากโพสต์นี้ในเพจวลีรัตน์คลินิกนะคะ ก็ก่อนอื่นต้องขออภัยเลยที่หมอต้องใช้เวลาในการรวบรวมข้อมูลแล้วก็ไทม์ไลน์ต่างๆนะ เพื่อให้แบบว่ามันถูกต้องนะคะ แล้วก็เลยได้โอกาสออกมาเล่านะคะ ประสบการณ์ของตัวเอง คือวันนี้ได้ดูรายการโหนกระแสนะคะ ที่คุณเมพรีมายามาออกนะคะ ก็เลยทำให้เราอะนึกถึงประสบการณ์ของเราที่แบบเคยเจอนะคะ ในอดีตนะ เวลามันผ่านมาค่อนข้างนานแล้วนะคะ ตั้งแต่ปีหกสองนะคะ แล้วก็ทำให้เราแบบ เออได้ข้อคิดว่าจริงๆแล้วค่ะเรื่องเนี้ยมันเหมือนเป็นละครพล็อตเดิมที่แค่เปลี่ยนตัวแสดงแค่นั้นเองนะคะ แล้วก็ เออคือเจ็ดปีที่ผ่านมาเราเกิดปีหกสองใช่ไหมปีนี้ปีหกแปด เจ็ดปีที่ผ่านมาเราไม่เคยออกมาพูดอะไรเลยนะคะ ถึงเราได้รับผลกระทบได้รับความเสียหายทางธุรกิจ แล้วก็ทางชื่อเสียงต่างๆนะคะ ทางจิตใจนะคะ เราไม่เคยออกมาพูดอะไรเลยนะ ก็แค่กลับไปแก้ไขปัญหาของตัวเองนะ ไปแก้ปัญหาธุรกิจนะคะ ที่มันแบบเกิดวิกฤต แล้วก็ เอ่อ เยียวยาตัวเองนะ จนผ่านจุดนั้นมาได้อะ แค่นั้นมันก็เหนื่อยแล้วนะคะ แล้วก็ยังมีแบบเรื่องของคดีความที่แบบฟ้องร้องกันอีกนะ แค่นั้นก็คือเหนื่อยแล้วไม่อยากออกมาโจมตีใครไม่อยากมาพูดเรื่องไม่ดีกับใครให้มันเป็นประเด็นนะ แต่พอเห็นรายการในวันนี้ก็เลย <laughs> รู้สึกว่าแบบ อืม คนเราเนี่ยมันไม่เปลี่ยนการกระทำนะคะ คือ คือคนอ่ะเคยทำแบบไหนก็เป็นแบบนั้นนะคะ แค่เปลี่ยนผู้ถูกกระทำเท่านั้นเอง เคสมันใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นเคสที่มีชื่อเสียงเขาดังอะไรเงี้ย มันก็เลยเกิดเป็นกระแสขึ้นมานะคะ แล้วก็เลยเป็นประเด็นขึ้นมา เออ แต่ตอนที่ผ่านมา มันไม่ใช่ว่าไม่เคยเกิด แต่ว่าแค่ว่าแบบผู้ถูกกระทำเขาไม่ได้ออกมาพูดนะคะ มันไม่ใช่ว่าไม่เคยเกิดขึ้นนะ คือเคสของหมอนะ เทียบกับเคสของคุณเมย์มันยังไม่ได้รุนแรงเท่า เพราะว่าหมอไม่ได้หุ้นกับเขานะคะ หมอเป็นเจ้าของ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่จ้างคุณหมอเนี่ยในฐานะที่เป็นแพทย์ประจำของคลินิกนะ คือตอนนั้นน่ะ ปีหกสองนะ วลีรัตน์คลินิกมีทั้งหมดห้าสาขานะคะ แล้วก็การที่เราจะเปิดคลินิกนะคะ มันจะต้องมีหมอเนี่ยต่อหนึ่งสาขาอย่างน้อยหนึ่งคนนะคะ ที่เป็นหมอประจำหมอดูแลคลินิกนั้นๆสักพักมีไลน์ดัง ติ้ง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  แล้วก็เอ๊ะอะไรนะ ดูโทรศัพท์ ปรากฏว่ามันมีหมอสี่คนในนั้น ในกลุ่ม left group พร้อมกันเวลาบ่ายโมงนะคะ ซึ่งเวลาบ่ายโมงเนี่ย มันเป็นเวลาที่หมอของที่วลีรัตน์คลินิกทุกสาขาค่ะ เข้างานพร้อมกันนะคะ คือในวันนั้นนะมันจะมีการเซตตารางเอาไว้ล่วงหน้าเป็นเดือนๆแล้วนะคะ ว่าสาขานี้สาขานี้สาขานี้หมอท่านไหนเข้านะคะ แล้วก็มีการนัดคิวคนไข้มารอนะคะล่วงหน้าไว้หมดแล้วนะ ตอนนั้นเรามีสาขาทองหล่อสยามนะคะเวสเกตเซ็นทรัลเวสเกตเดอะมอลล์งามวงวานนะคะ แล้วก็คริสตัลรามอินทรานะเรามีห้าสาขานี้ เออ ก็มีคิวหมอประจำไว้แล้วล่วงหน้าเป็นเดือนๆมีคนไข้นัดไว้แล้วนะคะ แต่เหตุการณ์ในวันนั้นเนี่ยที่คุณหมอเนี่ยสี่คน left group พร้อมกันนะคะ left line group พร้อมกันเนี่ยเออ มันไม่มีการแจ้งเตือนใดๆ หรือไม่ได้มีสัญญาณ เอ๊ะใดๆให้หมอนะคะ คือไม่งั้นหมอจะไม่ไปต่างประเทศนึกออกไหมถ้าหมอรู้ว่ามันจะเกิดเหตุการณ์นี้เออวันนั้นอะที่รู้เพราะว่าเอ๊ะทำไม left group พร้อมกันเสร็จสักพัก พนักงานสาขาโทรมา manager โทรมาบอกว่าโทรไลน์มาบอกว่าหมอคะทำไมหมอที่แบบจะเข้าตรวจวันเนี้ยเออหมอนั้นนั้นนั้น ไม่มาคือบ่ายโมงแล้วลูกค้ามาแล้ว หมอไม่มาแล้วก็เอ๊ะแปลกๆแล้วตอนแรกอะยังคิดว่าเอ๊ะไลน์เขามีปัญหาหรือเปล่ายังแบบโลกสวยอยู่นึกว่าไลน์เขามีปัญหาเขาก็เลยแบบมีอะไรสักอย่าง something ที่แบบออกเออแล้วก็เลยพยายามติดต่อพอพนักงานแจ้งเราก็พยายามจะติดต่อนะคะเออคุณหมอดังกล่าวนะ แต่ไม่ได้เขาไม่รับนะคะเขาไม่รับสายนะคะ เราเข้าไปดูใน เฟซบุ๊ก ซึ่งเป็นเดิมเนี่ยเป็น friend กันนะ เขา un เราไปแล้วค่ะ ตอนไหนก็ไม่รู้ un ไปแล้วเรียบร้อย เออ เราก็เริ่มใจไม่ดีละแบบ เฮ้ยทำไมมันเกิดอะไรขึ้นแบบ มันเหมือนมันเป็นสิ่งที่เราไม่ไม่ได้รู้มาก่อนแล้วก็แบบไม่คาดคิดอะว่ามันจะเกิดแบบทำไงอะเราอยู่ต่างประเทศแต่ว่าคนไข้อะรออยู่เนี่ย สี่ห้าสาขาเนี่ยก็คือรอหมอและหมอไม่มาทำงานวันนั้นแบบเทกระทันหันนะคะ โดยไม่ทราบสาเหตุเราไม่รู้ว่าทำไม เพราะว่า ก่อนหน้านี้มันไม่เคยมีเหตุการณ์ใด ๆ ที่แบบ ที่ทะเลาะกันหรืออะไรเลยนะคะ ก็เรายังเพิ่งส่งคลิปเนี่ยที่เราไปเรียนให้เขาอยู่เลยอะเออเราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมอยากอยากจะรู้มากๆเลยค่ะ ว่าทำไมแต่เขาไม่ไม่รับสายเราอะ เออ เราก็แบบ ตอนนั้นก็เลยต้องบินกลับมาจากที่เกาหลีเพื่อมาแก้ปัญหา ก็คือแบบเคลียร์ตารางคนไข้นะคะ เพราะว่ายังดีที่เราเป็นหมอเองนะ คนไข้ที่อ่ะนัดมาเร่งด่วนเราก็ยังสามารถที่พอแบบบริการแบบดูแลเขาไปได้เคลียร์ไปได้ในช่วงนั้น แล้วก็ยังโชคดีที่มันมีหมอประจำในคลินิกอีกที่ยังเหลืออยู่ประมาณสองคนนะคะ ที่ยังช่วยที่แบบเคลียร์ไปได้นะคะ ผ่านจุดกว่าจะผ่านจุดนั้นมาได้ก็คือแทบเรียกว่าแบบ หมอว่ามันเป็นประสบการณ์ที่แบบเลวร้ายสุดๆสำหรับหมอ ที่แบบไม่คิดว่าจะเจอและคนที่กระทำอ่ะ เราคือเราอ่ะเอาจริงเราไม่อยากจะเชื่อว่าคนเป็นหมอเขาทำพฤติกรรมแบบนี้ได้อะค่ะนึกออกไหมคะคือ เหตุการณ์เนี้ยมันสอนให้หมอแบบ เออ คิดอะไรได้หลายอย่างนะคือ เราจะไม่เชื่อใจเพราะว่าเขาเป็นหมอเออแล้วเราก็แบบ คือคืออย่าไว้ใจคนมากเกินไปอะแล้วแบบในตอนนั้นอะมันมันหลายปีที่แล้วอะเราก็ยังเด็กแล้วเราก็แบบค่อนข้างโลกสวยอะเออแบบ คือยังมีความคิด mindset ที่แบบหมอหมอเขาต้องแบบว่ายังไงอะ reliability ดีอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะแบบน่าเชื่อถือ หมอจะไม่โกงใคร หมอจะไม่เทคิวงาน หมอแค่มาสายยังไม่มีเลยอะนึกออกปะคือนั่นแหละค่ะ เหตุการณ์ครั้งนั้นมันก็ถือว่าแบบเป็นบทเรียนในชีวิตของหมอนะคะ และ เหตุการณ์หลังจากวันนั้นนะคะ มันยังไม่จบแค่วันนั้นนะ มันยังมีอีกหลายๆเหตุการณ์ที่มันประดังประเดเข้ามานะ ใครที่อยากดูละครชีวิตของหมอนะคะ ก็กดติดตามที่เพจนี้นะคะ เพราะว่าเรื่องนี้คงแบบหมอคงไม่สามารถที่จะเอาไปลงเพจของคลินิกได้จริงๆนะ เออ ขอให้มันเป็นเรื่องแบบส่วนตัวที่แบบอยู่แค่ในช่องของหมอนะคะ ก็พอนะคะ
รับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่ หากคุณมีเรื่องร้องทุกข์ส่งข้อมูลมาได้ที่ inbox ข่าวสดทุกช่องทาง ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะ